สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับ พบกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะในช่องของผมน Khon phonloka เกษตรกรไทยใจสู้นะครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีลมครับพี่น้องจับขากล้องไว้ซะก่อนครับพี่น้อง มีลมเนาะครับมื้อนี้ฝนตกแต่ว่านครับ เพิ่งหยุดมื้อเช้านี่ครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ จะมาแนะนำ อ่า การใส่ปุ๋ย อ่าข่าของผมนะครับเนาะ ข่าของผมผมใส่แบบนี้ ข่าของผมผมใส่แบบนี้นะครับพี่น้องสังเกตเบื้องข้างหลังครับนี่ ผมเตรียมมูลอ่า ตั๊กแตนครับ เพราะว่าผมเลี้ยงตั๊กแตนครับพี่น้องเลี้ยงตั๊กแตนทำเกษตรหลายอย่างนะครับพี่น้องเนาะผมก็เลยเตรียมจะเอามูลใส่ครับมูลตั๊กแตนใส่ครับผมใส่แล้วงามดีครับพี่น้องมูลตั๊กแตนแต่ว่าผมบ่ได้ใส่เงาหรือหากเพิ่นโดยตรงครับบันไดครับพี่น้อง ผมจะใส่รอบล้อมข้างเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมทำมาก็หลายเขาเรียกว่าหลายหลายหลายเทื่อแหละครับหลายปีแหละ ทำแบบนี้งามครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับเนาะเบิ่งก็นำกันครับพี่น้องว่าผมทำเนี่ยจะดีส่ำใดครับพี่น้อง มูลตั๊กแตนนี่ครับ ผมจะใส่รอบข้างครับพี่น้อง ใส่รอบข้างเนี่ยผมก็สิเกียร์เข้าไป นะครับ ดันเข้าไปในในจักหน่อยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เพื่อว่าให้ถึง อ่าในบริเวณที่เพิ่น ต้องการรับสารอาหารได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง ผมเฮ็ดไปแล้ว ออก นอดีครับพี่น้องเลยออกนอดีด้วยครับพี่น้อง เพราะว่าผมทำมานี่ก็หลายเทื่อแล้วครับพี่น้อง ออกนอดีขนาดครับพี่น้องเลย เพราะว่าหยัง การที่เพิ่นได้รับสารอาหารคือปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยคอกครับพี่น้องเลย ผมก็เลยคิดว่าเอ้า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นมูลมูลของสัตว์นี่ ก็ต้องมีประโยชน์ครับผมเลยเลยทำครับทำแล้วก็ได้อีหลีครับพี่น้องเอ้ย หญ้าที่ผมปลูกคือกันครับพี่น้องหญ้าที่ หญ้าที่ผมปลูกไว้ให้ตั๊กแตนนะ ผมก็เอามาใส่หญ้าผมครับพี่น้องเอ้ย ก็เกิดขึ้นมาเรียบร้อยงามแหละผมก็ให้เพิ่นกินคือเก่าครับพี่น้องอันนี้คือการเอื้ออำนวยให้กันครับพี่น้อง เอื้ออำนวยให้กันครับพี่น้องทำเกษตรหมุนเวียนจังซี่ละดีเด้ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อ่าบ่จำเป็นเลยครับบ่ต้องไปใส่เคมีครับพวกข่าหรือว่าหญ้าหรือว่าตะไคร้นี่ ผมจะบ่ใส่เคมีเลยครับพี่น้องเอ้ย ถ้าพวกเป็นหมากเป็นผลนะแน่นอนครับเราต้องมีอ่าส่วนร่วมเคมีนำครับ แต่ว่าเฮากับบ่ใส่หลายครับพี่น้อง ใส่พอดีพองามครับพี่น้อง เราไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าใส่เยอะเกินไป เฮากับเบิ่งนะครับเนาะถ้าเราปลูกกินเราบ่จำเป็นต้องใส่ถ้าปลูกขายใส่ได้ แต่ว่าให้มันจืดมันจางหรือว่าฉีดยังคือการทำมันจางก่อนนะครับเราจะเอาไปจำหน่ายหรือว่าเอาไปบริโภค มันจังดีต่อร่างกายครับพี่น้องกลับมาแนะนำในเรื่องทำการเกษตรมื้อนี้นะครับเนาะคือข่าผมนี่ ผมจะใส่ อ่ามูลตั๊กแตนที่ผมเลี้ยงไว้ผมบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งตั๊กแตนนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็เอากระสอบดึงมาให้ไทยพี่น้องเนี่ยเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะว่าผมใส่นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมใส่ก็คือ อ่า อ่าก้อนเห็ดเก่าของผมครับพี่น้องก้อนเห็ดเก่าเดี๋ยวผมจะมาให้เบิ่งครับพี่น้องถ้าเบิ่งก็น้ำกันครับ ก้อนเห็ดเก่าครับนี่เป็นก้อนเห็ดเก่าผม มันหลายเดือนแหละครับพี่น้องผมก็บีบไปสิครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้ไปทิ่มบางที่ถ้าก้อนยังมีคุณภาพที่ดีผมก็เอาไปใส่อ่าเขาเรียกว่าไปใส่นาข้าวหรือเอาไปรีไซเคิลทำก้อนใหม่ก็ได้ครับ เพราะเกษตรกรนี่ เขาต้องประยุกต์ใส่ได้ครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเขาจะอ่าทำแบบสิ่งนั้นสิ่งนั้นไปเสมอนะครับบ่แม่นได้ครับพี่น้องเอ้ย ผมจะใส่เนาะครับเนาะให้เบิ่งเพราะว่าผมจะเฮ็ดให้พี่น้องครับสังเกตให้เบิ่งนะครับเนาะผมจะไปให้ใส่ใส่นะครับเนาะพี่น้อง ใส่ร่วมกันเลยครับพี่น้อง จะเป็นปุ๋ยสั้นดีนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ อืม อันนี้ ผมแนะนำซื่อๆได้ครับพี่น้อง ถ้ามีเยอะนะครับสำหรับคนที่ทำเกษตรคือผมหลายอย่างจะสิครับ อย่าเอาไปถิ่มเด็ดขาดครับทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นครับพี่น้อง เคมีเขาก็ใส่แน่เขาก็ใส่บ่หลายแต่ว่าส่วนมากข่าผมจะไม่ใช้เลย ตะไคร้ผมก็ไม่ใช้ พวกกล้วยพวกอะไรผมจะไม่ใช้เลย ที่ผมใช้เคมีก็คือ อ่ามะเขือเทศนี่เพิ่นเป็นหมากเป็นผลครับพี่น้องมะเขือเทศนี่ ผมต้องเอาขี้ไก่ไปใส่นะครับพี่น้อง ขี้ไก่นี่เพิ่นจะทำให้อ่าหมากเพิ่นงามครับพี่น้องผลหมากเพิ่นน่ะสวยงามครับถ้าเป็นหัวข้างล่างนี่ คือจังซี่เอา เอามูลหมูใส่ก็ได้เอามูลอ่าเขาเรียกว่า ตั๊กแตนใส่ก็ได้ครับแต่ว่าทางใบนี่เอาขี้งัวขี้ควายเฮาเด้อครับเด้อ ผมแนะนำให้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยัง อ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมลองมาเบิดแหละครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมลองมาเบิดแหละครับพี่น้องเอ้ยลองมาเบิด จน โอ้ตอบโจทย์อีหลีได้ครับพี่น้องมันคงเว้าได้ ตอบโจทย์หมายความว่าจะได ถ้าพี่น้องบ่เชื่อผมน่ะ ถ้าพี่น้องปลูกผักกินใบน่ะพี่น้องเอา มูลวัวมูลควายเอาไปใส่เลย พี่น้องจะได้เห็นผลจังซี่ครับ ถ้าปลูก อ่าแบบลงหัวลงพื้นนะครับพี่น้อง เป็นหัวอยู่ที่พื้นดินน่ะ ขี้หมูมูลหมู ถ้าปลูกเอาหมากเอาผลขี้ไก่หรือมูลไก่ ใส่เลยครับแต่ว่า คุณอย่าไปใส่เพียวๆบ่ได้นะครับพี่น้องคุณต้องมีการผสมเอาแกบไปผสมนะครับเนาะ บางคนเพิ่นกับผสมกับแกบหนึ่งต่อหนึ่งอ่าแกบกระสอบหนึ่งขี้ไก่กระสอบหนึ่งจังซี่ครับพี่น้องถ้าเราไปใส่เพียวๆบ่ได้ครับเค็มจัด เข้มหลายกับบ่ดีแหละครับพี่น้องเข้มหลายก็ทำให้เพิ่นตุยนะครับพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ได้รับสารอาหารด้วยครับ ไม่ได้รับสารหาสารอาหารเลยเพียงแต่จะให้เขาตุยเกินตุยซ้ำครับเพราะว่าเข้มเกิน อยากให้ได้รับสารอาหารหลายตุยซ้ำครับพี่น้อง เราต้องทำให้เป็นนะครับพี่น้องเนาะอีกที่สำคัญน่ะ ถ้าผู้ใดปลูกผักปลูกหยังกะยาครับทำหรอครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ในคลิปวิดีโอผมก็มีเนาะครับเนาะ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเอาไปลดหรือฉีดพ่นทางใบ ตอนเช้าๆแดดออกเพราะพุ่มพูนี่ เพื่อจะได้รับสารอาหารที่ดีเลยครับพี่น้อง วิดีโอนี่ก็เว้ายาวเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องจะได้รับความรู้จากผมไปเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องปรับเปลี่ยนได้ครับพี่น้องเอ้ย ขี้หมูทวนทีนึงครับขี้หมูลงหัวข้างล่าง ขี้ไก่ หมากและผลใบขี้งัวขี้ควายนะครับสามอย่างนี่ครับขาดไม่ได้คือมูลตั๊กแตนใส่ข่าครับพี่น้อง สวยงามจังสี่ครับพี่น้องสังเกตบ้างได้เนาะครับพี่น้อง สังเกตบ้างได้ครับพี่น้องว่าผมบอกเอา ถ้าบ่งามผมก็สิบ่มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะครับพี่น้องเลี้ยงตั๊กแตนก็อย่าสิไปถิ่ม เพราะว่าบางครั้งตั๊กแตนก็อย่าสิไปใส่อ่าผัก ผักเลยครับพี่น้องเอ้ยผักเนี่ยบ่ได้นะครับผักนะ ตุยได้ครับพี่น้องเอ้ยเค็มเยอะเกินไปนะครับตั๊กแตนขาใส่ได้ครับต้องมีการผสม ผสมขี้แกบนะครับพี่น้องผสมแกบ ให้เพิ่นจืดจางจางลงไปแล้วเอาไปโรยโรยวานใส่สำหรับที่เป็นใบเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ ชอบวิดีโอนี่ก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเนาะ ฝากช่องของนายคอน ในเด้อครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามารับชมเลยก็ให้กำลังแรงใจผมเสมอมานะครับเนาะขอบคุณครับ